ดือนแห่งความรัก ดวงความรักของชาวราศีธนูจะเป็นอย่างไร สวัสดีครับ ผมเต้จากช่องพลังใจดูดวงครับ และนี่คือการดูดวงประจำราศีนะครับ ในเดือนแห่งความรักนี้นะครับว่าความรักของเรานะจะเป็นอย่างไรบ้างสำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะดูในเรื่องของคนที่โสดสนิทนะคนที่ถูกบอกเลิกบอกลา คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะครับรวมไปถึงคนมีคู่ด้วยนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรในเดือนแห่งความรักนี้ ความรักของชาวราศีธนูจะเป็นอย่างไรนะครับ เรามาเริ่มที่คนที่โสดสนิทนะครับ เป็นอย่างไรบ้าง อดีตของคนโสดสนิทนะเป็นอย่างไรดูซิไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของความกังวล ความคิดในเรื่องของการจะสร้างความรักอย่างไร ให้มันสมหวังนะ มีความที่อาจจะมีความคิดหลายอย่างนะ การวางแผนในเรื่องของความรัก การที่เรามองหาช่องทางนะในเรื่องของความรักให้มันเป็นไปตามที่เราคิด เป็นไปตามที่เราหวังเอาไว้ แต่ว่าบางสิ่งบางอย่างมันก็ต้องใช้เวลานะ เป็นเครื่องที่จะให้มันผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ในเรื่องการปรับใจ ในเรื่องการปรับให้เรารู้สึกดีมากยิ่งขึ้นในเรื่องของความรักนะครับปัจจุบันไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการทำใจให้มันดีขึ้น ทำใจให้มันรู้สึกดี มีความสุขเพิ่มเติมนะครับ ในเรื่องของการที่เราทำบางอย่างให้เกิดความสุขบางอย่างให้เกิดจิตใจที่มันผ่อนคลาย จิตใจที่มันโอเคเพิ่มขึ้นนะครับ แต่แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับกำลังใจของแต่ละบุคคลด้วยนะครับอนาคตไพ่ขึ้นเป็นการเติมเต็มความรู้สึกตัวเรา แล้วก็ไม่ต้องไปคิดหรือคาดหวังในเรื่องความรักมากนัก และความสำเร็จนะความตั้งใจในเรื่องของความรักเนี่ยมันจะค่อยๆเป็นไปตามที่เราคิด เรื่อยๆนะค่อยเป็นค่อยไปไม่ถึงกับ โดดเด่นหรือว่าเป็นไปตามที่เราคาดหวังขนาดนั้น แต่ว่ามันก็ทำให้เราสามารถผ่านพ้นในเรื่องของความคิดมากในเรื่องของจิตใจเนี่ยไปได้นะครับ เราดูซิว่าเราจะมีคนเข้ามาไหม ชาวราศีธนูไพ่ขึ้นว่ามันยังคงอยู่กับตัวเองมากกว่า แล้วก็สามารถสร้างความสุขที่อยู่กับตัวเองนี่แหละนะ ไม่ต้องไปคิดเยอะคิดมากก็แล้วกัน แต่ว่ามันก็มีคนที่ทำให้เรารู้สึกดีนะ เป็นคนรอบข้าง เป็นครอบครัว เป็นเพื่อนเป็นฝูง คนใกล้ตัวทำให้เราเนี่ยค่อนข้างที่จะผ่อนคลายจิตใจตัวเอง หรือหาอะไรบางอย่างทำให้มีความผ่อนคลายทางจิตใจให้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ในเรื่องของความรักดูซิว่าเราจะ ฟื้นฟูกำลังใจทำอย่างไรได้บ้างนะ ดูซิไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการที่เอ้ยอย่าไปหลงคิดมากนะ อย่าไปคิดเยอะในเรื่องของสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับใจของตัวเราด้วย ถ้าใจเราเข้มแข็งมากพอเนี่ยในเรื่องของการกระทำในเรื่องของความคิดทุกอย่างมันจะค่อยๆฟื้นคืนและดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ ถ้าหากใครรู้สึกแย่รู้สึกไม่ดีเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์สามารถพูดคุยกับคุณเต้พลังใจได้นะครับอ่ะเราดูเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีกว่านะ ในเรื่องของเทพเทวาที่ปกปักรักษาตัวเราอยู่นะ เรา ดูซิว่าท่านจะสื่อสารอะไรกับเราและจะทำยังไงให้ความรักของเราเนี่ยดีขึ้นได้บ้างนะครับไพ่ขึ้นเป็นพระศุกร์นะไพ่ขึ้นเป็นการทำบุญนะไพ่ขึ้นเป็นใส่บาตรหรือการถวายสังฆทานเพื่อจะเหมือนแบบทำบุญเพื่อเสริมดวงในเรื่องของความรักของเราเนี่ยให้มันก้าวเดินหรือไปข้างหน้าต่อในทิศทางที่ดีและดึงดูดความรักที่ดีเนี่ยเข้าหาตัวเรามากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับไพ่ขึ้นว่าอย่างน้อยๆเราได้ทำบุญกับเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาของตัวเราแล้วก็เรื่องร้ายๆเรื่องไม่ดีเรื่องเศร้าเรื่องไม่โอเคในชีวิตของตัวเรามันจะฟื้นคืนและดีมากขึ้นกว่าเดิมเมื่อเราสะสมสร้างบุญของตัวเราเองเพิ่มขึ้นนะครับแนะนำว่าในช่วงนี้ก็อาจจะทำบุญนะครับแล้วก็อาจจะไปอธิษฐานจิตกับองค์พญานาคเพื่อจะขอพรในเรื่องของความรักให้มีความสำเร็จเพิ่มขึ้นนะแล้วก็สมหวังมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับไพ่เตือนอะไรบ้างไพ่เตือนในเรื่องของใจของตัวเรานะเมื่อใจเราคิดว่าสำเร็จในเรื่องของความรักเมื่อเรามีกำลังใจมีพลังใจเพิ่มขึ้นในเรื่องของความรักมันก็จะสำเร็จตามใจของเราได้ด้วยเช่นกันไม่ต้องไปคิดมากหรือภาวะวงอะไรขนาดนั้นดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของคนโสดสนิทในช่วงนี้อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะดังนั้นเนี่ยในเรื่องของความรักมันก็ค่อยเป็นค่อยไปนะไม่ต้องไปคิดเยอะคิดมากในการสร้างกำลังใจในการฟื้นฟูกำลังใจให้ดีมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับเรามาดูในเรื่องของคนที่ถูกบอกเลิกบอกลานะว่าความรักเนี่ยเป็นอย่างไรอดีตเป็นอย่างไรบ้างไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการ ปล่อยผ่านนะแล้วก็การปล่อยวางในเรื่องต่างๆที่มันผ่านมาพยายามที่จะหลุดพ้นนะหลุดพ้นออกจากบ่วงพันธนาการอะไรหลายๆอย่างที่มันอยู่ในจิตใจของตัวเราในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆนานาเราพยายามที่จะหาช่องทางลู่ทางให้ใจของตัวเราเนี่ยมันดีมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในสิ่งที่มันเป็นเนี่ยไพ่ขึ้นว่าการที่เราจะปรับใจการที่เราจะทำใจให้ดียิ่งขึ้นการสร้างความรู้สึกที่ดีการที่เราจะทำอะไรบางอย่างให้ดีฟื้นคืนมากขึ้นในปัจจุบันไพ่จึงขึ้นเป็นในเรื่องของการตั้งหลักนะหมายถึงว่าการตั้งโฟกัสจุดกึ่งกลางของการกระทำของตัวเราให้มันเป็นตามที่อ่ามันควรจะเป็นนะไม่จะไปคิดเยอะคิดมากจนเกินไปนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการที่เราทบทวนตัวเองนะอนาคตจึงขึ้นในเรื่องของการเปิดมุมมองตัวเองใหม่ๆในเรื่องของการกระทำต่างๆในเรื่องของการเปิดใจตัวเองมากขึ้นปล่อยวางหลายๆอย่างได้ดีมากขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วรักเก่าจะกลับมาไหม พูดถึงรักเก่าไพ่ขึ้นว่าให้ปล่อยวางไปนะไพ่ก็อโหสิกรรมหรือผ่านพ้นไปเป็นสิ่งที่ผ่านมาแล้วก็ปล่อยให้มันผ่านไปอย่าเก็บมากักเป็นความคิดเป็นความเครียดของตัวเราเนี่ยจนเกินไปนะไม่ได้ช่วยทำให้ในเรื่องของความรักมันดีมากยิ่งขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยอย่าไปรอคอยในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้เราจงไปข้างหน้าในสิ่งที่มันควรจะเป็นจะดีกว่าไม่ฉะนั้นเนี่ยเราก็จะจมปลักกับความทุกข์จมปลักกับสิ่งที่มันคาดเดาไม่ได้นั่นเองเนาะอ่ะเราดูซิว่าแล้วความรักใหม่ล่ะจะมีมาไหมไพ่ขึ้นว่ามันก็จะมีเข้ามาแต่เพียงก็ต้องรอนิดนึงไพ่ขึ้นเป็นอนาคตที่มันเป็นโอกาสที่จะเริ่มต้นความรักได้มากกว่าในปัจจุบันดังนั้นปัจจุบันเราตั้งหลักตั้งใจ ให้จิตใจตัวเรามั่นคงก่อนและค่อยเริ่มต้นความรักในอนาคตจะดีที่สุดนะครับไม่ต้องไปคิดเยอะคิดมากในเรื่องของความรักมันจะค่อยๆเป็นไปตามที่เราคิดค่อยๆเป็นไปตามที่มันควรจะเป็นนั่นเองนะครับเราดูซิว่าเราเทพเทวาจะบอกอะไรกับเรานะครับเทพเทวาที่ปกปักรักษาไพ่ขึ้นว่ามันเป็นบ่วงกรรมของเราที่อาจจะเจอเรื่องทุกข์ใจมาบ้างนะในห่วงช่วงนี้และเราจะผ่านพ้นเรื่องนั้นไปได้เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ทำให้รู้ว่าใครรักเราใครชอบเราใครรู้สึกอย่างไรกับเราและเราจะเอาอย่างไรกับความรักต่อมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราตัดสินใจได้มากขึ้นและเรียนรู้ชีวิตได้มากกว่าเดิมและมีความเข้มแข็งแข็งแกร่งในจิตใจมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมในช่วงนี้ให้เราไปไหว้หรือว่าไปอธิษฐานจิตกับองค์พญาครุฑหรือองค์พญานาคได้ทั้งสององค์เลยเพื่อจะส่งเสริมในเรื่องของความรักและความเข้มแข็งในจิตใจของตัวเราให้ผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆนานาเนี่ยไปได้ด้วยเช่นกันนะครับไพ่เตือนอะไรบ้าง ไพ่เตือนระวังความใจร้อนแล้วก็ บางทีบางสิ่งบางอย่างใจของตัวเรามันยัง ปรงใจไม่ค่อยได้ยังโฟกัสกับอะไรมากไม่ค่อยดีนะมันก็ทำจิตใจให้มั่นคงเข้าไว้และพร้อมที่จะเริ่มต้นรักใหม่ในอนาคตนั่นเองและเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของคนที่ถูกบอกเลิกบอกลาในช่วงนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะในเรื่องของความรักมันก็ยังพอผ่านไปได้นะทำใจเข้มแข็งก็เพียงพอและรักใหม่รักดีๆเนี่ยมันจะค่อยๆบังเกิดขึ้นกับตัวเราด้วยเช่นกันนะครับเรามาดูซิว่าในเรื่องของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะเป็นอย่างไรกันบ้างดูซิ เจ้าชะตาไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของความใจร้อนแล้วก็อยากที่จะได้รับความแข็งแกร่งของความรักนะมันอยากได้จากความรักที่มั่นคงความรักที่ดีความรักที่เอ่อเป็นไปตามที่เราคิดเป็นไปตามที่เราหวังนะครับแล้ว คนที่เราคุยล่ะคนที่เราคุยเนี่ยไพ่ขึ้นว่าตัวเขาเองเนี่ยเขาก็ไม่ใช่ว่าเขาไม่โอเคกับเราแต่ว่าเหมือนเขามีความคิดค่อนข้างที่จะเอ่อ มีความกลัวนะมีความที่อยากที่จะได้ความรักเป็นไปแบบที่เขาต้องการเหมือนกันแต่เพียงแค่ว่าบางอย่างมันไม่ตรงกับเรามันก็เลยทำให้เอ่อมันสวนทางกันในบางเรื่องนะไลฟ์สไตล์ความคิดการกระทำวิถีชีวิตบางอย่างมันไม่ตรงกันมันก็เลยอาจจะทำให้ขัดขัดกันอยู่บ้างมันเลยทำให้ไม่สามารถจะเกิดความชัดเจนได้แบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นนะครับแล้วเขาคิดอย่างไรกับเราไพ่ขึ้นว่าตัวเขาเองเนี่ยเขาก็ไม่ใช่ว่าไม่โอเคกับเราแต่เพียงว่าเขาอยากเรียนรู้ในตัวเรามากยิ่งขึ้นเพราะว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างที่เขายังคาใจหรือว่ายังอยากทำความเข้าใจกับตัวเราอยู่ก็เลยยังไม่ถึงขั้นที่จะตกลงปรงใจอะไรขนาดนั้นดังนั้นเนี่ยในเรื่องของความรักก็ยังไม่ต้องไปคาดหวังอะไรเยอะเพราะว่าตัวเขาเองตัวเราเองเนี่ยมันยังไม่พร้อมที่จะดำเนินหรือสานสัมพันธ์ไปต่อมากกว่าในเรื่องของความรักแล้วต้องใจเย็นเข้าไว้ไม่ฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของความรักที่มันขัดอกขัดใจหรือติดอกติดใจค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ สิ่งสำคัญคือต้องพยายามต่อทำต่อถ้าหากเราคิดว่าความรักเนี่ยมันยังสามารถไปต่อได้และเรายังไหวในจิตใจของตัวเราอยู่ก็ยังไม่ต้องไปคิดเยอะคิดมากมันยังสามารถที่จะ ค่อยเป็นค่อยไปได้ด้วยเช่นกันและความสัมพันธ์ที่มันจะชัดเจนเพิ่มขึ้นเนี่ยมันจะค่อยๆมีขึ้นมาได้ขึ้นเองนะครับเรามาดูซิว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาจะบอกอะไรกับเรานะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการสร้างกุศลตัวเองเพื่อจะเสริมดวงให้ความรักเกิดความชัดเจนเพิ่มขึ้นนะครับมันบางอย่างมันเป็นสิ่งที่มันบดบังหรือทำให้มันไม่เห็นกันไม่เข้าใจกันสักทีเนี่ยบางอย่างก็เกี่ยวกับเรื่องของบุพกรรมซึ่งกันและกันเป็นผลกรรมที่บางอย่างมันถูกขัดแย้งกันบางอย่างมันถูกทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันหรือว่าไม่ถูกกันเนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้ด้วยเช่นกันดังนั้นแล้วเนี่ยให้เราสร้างบุญสร้างกุศลและอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาจะได้ไม่ฉุดรั้งในเรื่องของความรักของเรานะครับและเสริมดวงนะในเรื่องของพลังงานของพระแม่กาลีพระแม่ทุรคาพระแม่อุมานะสามารถที่จะเสริมบารมีบารมีของตัวเราให้ขจัดอุปสรรคปัญหาในเรื่องของความรักและสมหวังในความรักเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับอ่ะดูซิว่าไพ่เตือนอะไรบ้าง ไพ่เตือนในเรื่องของการค่อยๆหาทางออกค่อยๆทำความเข้าใจกับความรักที่มีอยู่ในปัจจุบันและเราจะ รู้จักเขามากขึ้นและปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในสิ่งต่างๆที่ควรจะเป็นและไม่ทุกข์ใจในเรื่องความรู้ความทุกข์ในจิตใจเนี่ยได้คลายใจและความรู้สึกทุกอย่างในเรื่องความรักจะดีมากยิ่งขึ้นดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในช่วงนี้อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของความรักมันก็ต้องใช้เวลานะค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆจัดสรรในสิ่งที่มันควรจะเป็นนั่นเองอ่ะเรามาดูซิว่าในเรื่องของคนมีคู่ล่ะนะคนมีคู่จะเป็นอย่างไรนะครับเจ้าชะตาไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการปรับใจปรับความรู้สึกให้มันมีความนิ่งมากที่สุดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมันเหมือนเราทำ ตามใจนะคนที่เรารักไม่ว่าเขาจะคิดยังไงเราก็พยายามปรับใจปรับตัวเองปรับหลายๆอย่างเพราะไพ่ขึ้นเป็นพระแม่คงคาไปถึงแม่น้ำสายน้ำน้ำอยู่ได้ทุกที่เราพยายามปรับตัวเข้าหาในเรื่องของคู่ของเราเพราะคู่ของเราเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเจอปัญหาในเรื่องของใจค่อนข้างเยอะในเรื่องของปัญหาต่างๆที่มันเป็นความกลัวของตัวเขาเป็นความแพนิคของตัวเขาเป็นปัญหาของคู่ของเราที่อาจจะเจอปัญหาหลายๆอย่างซึ่งเราต้องค่อยๆเข้าใจก็ยังดีที่เรายังเป็นแม่น้ำนะเขาเป็นแหปลาที่ยังว่ายน้ำเราเป็นน้ำที่ให้เขาว่ายให้เขารู้สึกดีรู้สึกมีความสุขมีความเย็นใจเพิ่มขึ้นและขจัดความกลัวของเขา อดีตเป็นอย่างไรอดีตไพ่ขึ้นเป็นราหูแล้วก็ขึ้นเป็นเวลาหมายถึงว่าเป็นเวลาที่มันเจอเรื่องร้ายๆเรื่องไม่ดีเรื่องแพนิคในเรื่องของความรักที่มันอาจจะทำร้ายจิตใจทำร้ายร่างกายทุกสิ่งทุกอย่างอันนี้ก็ต้องระวังถ้าหากเกิดสิ่งเหล่านี้เราก็ต้องยิ่งต้องทำตัวในปัจจุบันให้ดีที่สุดไม่งั้นเนี่ยมันอาจจะเกิดเรื่องร้ายหรือเกิดเรื่องที่มันแตกแยกได้ด้วยเช่นกันนะครับอ่ะดูซิปัจจุบันล่ะปัจจุบันไพ่ขึ้นเป็นพระเสาร์หมายถึงปัญหาที่มันเกิดมันยังคงเกิดอยู่แล้วมันเป็นความต้องการที่อยากถูกเติมเต็มของคู่ของเราด้วยรวมถึงตัวเราก็อยากที่จะแก้ไขอยากจะทำให้มันดีที่สุดนะครับ อนาคตไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของความคาดหวังความคิดในเรื่องของความรักบางอย่างมันก็ถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างบางอย่างไม่มีเหตุผลเลยแต่มันเป็นเรื่องของอารมณ์ล้วนๆเนี่ยบางทีมันก็ต้องรองรับอารมณ์ในห่วงช่วงนี้ไปก่อนให้มันผ่านพ้นไปได้ให้มันเย็นใจลงซึ่งกันและกันไปก่อนเพื่อจะประคับประคองความรักให้มันผ่านพ้นไปได้และจะแก้ไขปัญหาอย่างไรได้บ้างดูสิ ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเนี่ยไพ่ขึ้นว่าตอนนี้สำคัญคือเรื่องใจตัวเรานะใจตัวเราสำคัญมากเพราะว่าในเรื่องของใจในเรื่องของความรู้สึกกับตัวเองกับความรู้สึกผิดกับเป็นตัวเรากับเป็นตัวเขาจะแก้ไขทำอะไรอย่างไรเน้นเรื่องใจตัวเราเป็นหลักถ้าใจเราเข้มแข็งใจเราให้อภัยตัวเองและเดินหน้าต่อและทำทุกอย่างและแก้ทุกอย่างให้ดียิ่งขึ้นนะครับด้วยตัวของเรานี่แหละจะจัดการและแก้ไขปัญหาไปได้ระวังอย่าเก็บซ่อนความรู้สึกนะทำผิดไม่ขอโทษทำผิดเรานิ่งเฉยทำผิดเราปล่อยผ่านและพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างอย่างอื่นๆแต่สิ่งที่มันผิดเราก็ต้องขอโทษด้วยเราก็ต้องแสดงความรับผิดชอบด้วยถ้าหากเขาผิดก็อาจจะต้องมีการพูดคุยและหาทางออกแก้ไขปัญหาให้ความรู้สึกมันดีมากขึ้นและไม่ติดอยู่กับในรูปกรงแบบนี้นะไม่ติดในเรื่องของใจและมันไปต่อและมันสร้างสรรค์ในเรื่องความรักไปที่ทางที่ดีและไม่เกิดความกลัวนะทำให้ความรักพัฒนาต่อไปได้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยเรามาดูซิว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกอะไรกับเราทั้งคู่ในเรื่องของความรักนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นสัญญาที่มันเคยมีกันนะอันนี้เป็นสัญญาณในเรื่องของอดีตชาติก็ได้เป็นในเรื่องของปัจจุบันชาติก็ได้อะไรก็ตามที่กระทำร่วมกันมาให้อโหสิกรรมซึ่งกันและกันนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยสำคัญในห้องจุดนี้พระพุทธหมายถึงคำพูดดังนั้นเนี่ยมันต้องมีการลั่นวาจานะต่อพระประธานหรือที่ไหนก็ตามที่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ให้เราไปขออโหสิกรรมร่วมกันไม่ว่าชาตินี้หรือชาติไหนหากกระทำร่วมกันหรือเป็นสิ่งที่มันผ่านมาแล้วรู้ตัวว่าเราทำกับเขาหรือเขาทำกับเราขออโหสิกรรมร่วมกันและหลังจากนี้เราจะทำดีต่อกันเราจะดีมากยิ่งขึ้นสร้างสิ่งที่ดีให้บังเกิดขึ้นและประคับประคองชีวิตคู่ให้ดีมากขึ้นกว่าเดิมอันนี้เทพเทวาก็จะเห็นแล้วก็คอยที่จะอำนวยอวยชัยให้ความรักเราดีและอะไรผ่านมาแล้วก็ปล่อยให้มันผ่านไปเป็นเรื่องของสิ่งที่มันบังเกิดขึ้นไปแล้วเราไปย้อน กลับอะไรไม่ได้นะครับดังนั้นฝากเรื่องเดียวเรื่องการมูเรื่องความรักคือเรื่องของการอโหสิกรรมซึ่งกันและกันไม่ว่าจะผิดไม่ว่าจะทุกข์อะไรก็ตามหากมันปลดล็อกจิตใจปลดล็อกหัวจิตหัวใจของเราทั้งคู่กันได้และเดินหน้าต่อได้มันก็คือสิ่งที่ดีนะครับไพ่เตือนอะไรบ้าง ไพ่เตือนว่าต้องปล่อยตัวเองให้เป็นอิสรภาพในเรื่องของใจอย่ามีอัตตาตัวตนว่าฉันต้องอย่างนั้นความรักต้องเป็นแบบนี้และประคับประคองความรักด้วยหัวใจจะดีกว่านะครับสิ่งสำคัญคือเรื่องของความรักที่เรารู้จักกันเรารักกันมากยิ่งขึ้นดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของคนมีคู่ในช่วงนี้อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะต้องค่อยๆประคับประคองความรักเพราะมันค่อนข้างสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดรอยแยกในเรื่องของความรักได้ด้วยเช่นกันในเดือนนี้เป็นกำลังใจให้ครับ